สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพัชรินทร์ ถามูลเลศนะคะ เรามาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในหัวข้อเรื่องการตกแต่งและการดัดแปลงเสื้อผ้า โดยมีวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ดังต่อไปนี้นะคะ 1. นักเรียนมีทักษะกระบวนการการแก้ปัญหาในการทำงานได้ 2. นักเรียนสามารถสร้างผลงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และมีทักษะการทำงานร่วมกันได้ การตกแต่งเสื้อผ้านะคะ เป็นการตกแต่งเสื้อผ้าโดยการนำเอาเสื้อผ้าเก่ามาตกแต่งดัดแปลงนะคะ เพื่อที่จะให้ดูทันสมัยแปลกใหม่ สวยงามแล้วก็น่าสวมใส่มากยิ่งขึ้นนะคะ การตกแต่งเสื้อผ้ามีอยู่หลายวิธี วิธีที่1เลยนะคะ ก็คือเป็นการปักเป็นการตกแต่งเสื้อผ้าโดยใช้วัสดุต่างๆนะคะ มาปักลงบนผ้าเพื่อที่จะให้เสื้อผ้านั้นเกิดลวดลายที่สวยงามนะคะ เช่น การปักด้วยไหมหรือด้าย การปักด้วยเปลือกหอย การปักด้วยเมล็ดพืชแห้งนะคะ และที่นิยมกันมากที่สุดคือเป็นการนำมาปักลวดลายบนเสื้อผ้านะคะ เพื่อที่จะให้เสื้อผ้านั้นมีสีสันที่สวยงาม น่าสวมใส่มากยิ่งขึ้น 2. การปักนะคะ เป็นการนำผ้าหรือวัสดุอื่นๆที่มีลวดลายหรือสีสันตามที่เราต้องการนะคะ มาเย็บลงบนเสื้อผ้าหรือปักริมบนเสื้อผ้านะคะ เช่นนะคะ การนำผ้าที่มีสีสันแล้วก็ลวดลายนะคะนำมาปักนะคะบนกางเกงนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดลวดลายนะคะ สีสันที่สวยงามแล้วก็น่าใส่นะคะ หรือเป็นการปักริมนะคะของผ้าเช็ดหน้าหรือการปักริมของผ้าห่มอย่างเงี้ยเป็นต้น 3. การกุ้นนะคะ เป็นการนำผ้าเฉลียงมาเย็บหุ้มริมผ้า เพื่อที่จะให้ เกิดลวดลายต่างๆนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การเย็บถาดรองแก้วนะคะ การเย็บเสื้อผ้านะคะ การเย็บขอบชายกางเกงนะคะ หรือเป็นการเย็บกระเป๋า 4. ก็คือการเขียนนะคะ เป็นการเขียนลวดลายหรือรูปต่างๆ ลงบนเสื้อผ้าเก่าหรือผ้าสีพื้นนะคะ เพื่อที่จะให้ผ้านั้นนะคะ ดูสดใสสวยงามมีชีวิตชีวาน่าสวมใส่มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยใช้สีพิมพ์ลงบนผ้านะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผ้าบาเต๊ะที่เพ้นด้วยมือนะคะ ผ้าเขียนเทียนนะคะ แล้วก็ผ้าบาติก 5. การย้อมนะคะเป็นการตกแต่งเสื้อผ้าที่นิยมกันมากที่สุดนะคะส่วนมากแล้วจะย้อมผ้านะคะด้วยสีพื้นอ่อนๆที่มีรอยเปื้อนให้เป็นสีเข้มนะคะเพื่อที่จะปกปิดรอยเปื้อนนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะกางเกงยีนที่เราใส่มาเป็นเวลานานๆนะคะกางเกงยีนก็จะสีซีดใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องการกางเกงยีนที่มีสีสดใสมากยิ่งขึ้นเราก็นำมาย้อมนะคะตามสีที่เราต้องการนะคะ ต่อมาเป็นการดัดแปลงเสื้อผ้านะคะซึ่งการดัดแปลงเสื้อผ้านั้นจะมีอยู่2ลักษณะ ลักษณะที่1เลยก็คือเป็นการดัดแปลงขนาดของเสื้อผ้าเป็นการดัดแปลงเสื้อผ้าที่คับนะคะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือดัดแปลงเสื้อผ้าที่หลวมให้มีขนาดเล็กลงนะคะเหมาะแก่การสวมใส่นะคะวิธีการคือ1เลยเราจะเลาะตะเข็บข้างนอกออกนะคะ2ก็คือวัดขนาดตัวตามที่เราต้องการนะคะ3ก็คือเนาแล้วก็เย็บให้พอดีกับขนาดตัวที่วัด ลักษณะที่2นะคะก็คือการดัดแปลงส่วนประกอบต่างๆของเสื้อผ้านะคะคือเป็นการดัดแปลงส่วนต่างๆที่ประกอบไปด้วยเสื้อกระโปรงหรือกางเกงนะคะเช่นคอแขนนะคะ ชายกระโปรง ขากางเกงเป็นการดัดแปลงให้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะเช่นอันที่1เลยก็คือการดัดแปลงกางเกงยีนขายาวให้เป็นกระโปรงสั้นนะคะ2การดัดแปลงกางเกงขายาวให้เป็นขาสามส่วนหรือขาสั้นนะคะ3การดัดแปลงเสื้อแขนยาวให้เป็นเสื้อแขนสั้นหรือเสื้อแขนกุด4นะคะก็คือเป็นการดัดแปลงเสื้อที่มีปกนะคะให้เป็นเสื้อคอกลมนะคะส่วนอันที่5ก็คือเป็นการเปลี่ยนประโยชน์ใช้สอยนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะเช่นการนำเสื้อผ้าชุดเก่ามาดัดแปลงให้เป็นผ้ากันเปื้อนนะคะหรือผ้าเช็ดตัวเก่าดัดแปลงให้เป็นที่จับหมูกระทะ ต่อมาก็คือขั้นตอนการตกแต่งและการดัดแปลงเสื้อผ้านะคะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ออกแบบเสื้อผ้าที่ต้องการจะตกแต่งหรือดัดแปลงนะคะ 2. ก็คือเลือกวิธีการตกแต่งและดัดแปลงเสื้อผ้านะคะให้เหมาะสมต่อการสวมใส่ 3. เตรียมเครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการตัดเย็บ 4. นะคะลงมือตกแต่งแล้วก็ดัดแปลงตามที่ต้องการและเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆให้เรียบร้อย 5. นำเสื้อผ้าที่ตกแต่งหรือดัดแปลงนั้นนำไปใช้ประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การดัดแปลงเสื้อเชิ้ตให้เป็นกระโปรงนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ 1. นักเรียนต้องเตรียมเครื่องมือแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ 1เลยก็คือจักรเย็บผ้านะคะ 2. ที่เลาะตะเข็บ 3. กรรไกร 4. ชอล์กเขียนผ้า 5. สายวัด 6. เข็มสอย 7. ด้ายนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือตะขอเกี่ยวนั่นเอง ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือออกแบบกระโปรงให้มีความสัมพันธ์กับรูปทรงของตัวเองนะคะ 3 ก็คือสร้างแบบบนกระดาษนะคะ ให้มีขนาดตามสัดส่วนที่วัดนะคะ โดยที่เผื่อส่วนของริมที่จะต้องเย็บด้วยประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือนำเสื้อเชิ้ตวางบนแบบที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็ตัดตามแบบ ขั้นตอนที่5นะคะ ก็คือเลาะแขนเสื้อปกเสื้อบ่าหน้าบ่าหลังนะคะ เพื่อที่จะดัดแปลงเย็บเป็นขอบเอวนะคะ ขั้นที่6ก็คือเย็บขอบเอวนะคะ เย็บด้านข้างของกระโปรงให้ติดกันให้มีลักษณะเป็นกระโปรงทรงเอนะคะ ขั้นที่7ก็คือกุ้นชายกระโปรงนะคะ แล้วก็ขอบเอวด้วยผ้าเพื่อที่จะช่วยนะคะ เพิ่มลวดลายให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็น่าสวมใส่มากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นที่8ก็คือทดลองสวมใส่ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตามที่ต้องการนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเสื้อผ้าเก่าที่ล้าสมัยนะคะ ก็สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์โดยวิธีการตกแต่งดัดแปลงเสื้อผ้านะคะ สามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ